โอ้โหยร้อนมากข้างนอกคืออากาศแบบ เป็นลมได้นะเนี่ย
ไม่ชินอีกเหรอ
ประเทศไทยเนาะ
จะชินได้เหรอคือมันไม่ได้เลยอะแบบไม่ไหวเลยขอแอร์แบบแรงสุดเลยได้ไหมขอเพิ่มแอร์ได้ไหม
นี่แรงกว่านี้ขั้วโลกเหนือแล้วเนี่ย
โอ้ยมันยังไม่ได้อะเอออะไรอะ
อะไรอ่ะ
คุณได้สมัครสมาชิกเมยูเตลูคลับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราจะนำท่านเปลี่ยนเป็นคนรุ่นใหม่ทำดีเพื่อสังคม ใน 3 2 1
ไปสมัครสมาชิกอะไร
อะไรอ่ะ ของแก noti ขึ้นปะ
ไม่นะ ไปสมัครอะไรไว้หรือเปล่า
ไม่นะ
ไม่หรอ ก็คงไม่มีอะไรหรอก คงเป็นแบบสแปมไปก็ได้เออ
ใครแกล้งปะเนี่ย
ไม่มีค่ะเพิ่งจับโทรศัพท์ค่ะไม่สนใจปะออกรถค่ะ ไปไปไป
ไปเดินเล่นกันไหมไปเดินเล่นแถวๆนี้แหละ เพราะว่าตอนนี้แดดก็ไม่ได้ร้อนมากโอเคไปลุกขึ้นเลยค่ะ ไปเลยค่ะสาว
ไม่เก็บหรอ เก็บทำไมอ่ะ เดี๋ยวป้าแม่บ้านมาเก็บปะปะ
อะอะอย่าทิ้งขยะ ตาวิเศษเห็นนะ ทิ้งขยะไม่ถูกที่สถานที่ก็สกปรก ถ้าไม่อยากดูเป็นคนซกมกก็เอาขยะไปทิ้งในถังให้ดีๆ
เอ้าเราไม่ต้องแยกขยะเหรอ
เออยังไงอ่ะ
เออไม่ต้องแยกหรอก เดี๋ยวเขาก็ไปรวมๆกันอยู่
มีข้อความอีกแล้วอ่ะ
อะอะอย่าลืมแยกขยะ ตาวิเศษเห็นนะ แยกขยะไม่เข้าท่า ระวังเจอดราม่าเรื่องโลกร้อน
โอเคค่ะ อันนี้คือ
เฮ้ยทำไมรถไม่มาสักทีอ่ะ
หรือเราจะข้ามไปขึ้นฝั่งนู้นไหม
เออที่ว่าก็ดีนะปะ
เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอยู่เนี่ย
แต่ไปตรงนี้มันไวกว่านะ ข้ามไปแป๊บเดียวก็ถึงละไปปะ
อะอะอย่าพึ่งข้าม ตาวิเศษเห็นนะ จะข้ามถนนต้องข้ามตรงทางม้าลาย ถ้าเผลอมักง่ายอันตรายถามหานะ
ก้าวแรก
ของการทำดี
เริ่มได้จาก
ตัวเรา
การเคารพกฎกติกาเป็นคุณธรรมขั้นพื้นฐานที่เยาวชนทุกคนควรให้ความสำคัญ ผู้มีจิตสำนึกในคุณธรรมควรห้ามความคิด ยับยั้งการกระทำที่ไม่สมควร และควบคุมตนเองให้ปฏิบัติแต่ในสิ่งที่ดีได้ จึงจะได้รับการนับถือว่าเป็นคนดีอย่างแท้จริง